สนใจอยากขายออนไลน์นะคะ แต่ว่าไม่มีทุนไม่เป็นไรนะคะ ที่นี่เปิดรับฟรีนะคะ ตัวแทนจำหน่ายฟรี ลงทะเบียนฟรีนะคะ ไม่ต้องลงทุนไม่ต้องเปิดบิลนะคะ ตรงนี้เองนะคะ ถ้าหากว่าใครสนใจนะคะ กดแชร์คลิปนี้เราจะมีชุดทดลองด้วยนะคะ มูลค่านะคะ รวมกันทั้งหมด 6 ตัวนะคะ กว่า 3,000 บาท ยกตัวอย่างตัวนี้นะคะ เป็นชุดทดลองนะคะ 1 ซองมี 15 เม็ด softgel เทียบเท่ากับ 1 กระปุกเลยนะคะ มี 15 เม็ด softgel เช่นกัน มูลค่า 990 บาทนะคะ สินค้ามีหลายอย่างด้วยกัน เป็นสุขภาพและความงามนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ลงทะเบียนได้ฟรีนะคะ จิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลย เราแบ่งกำไรให้จุกๆนะคะ 300 ถึง 600 บาทนะคะ โดยเฉพาะคนที่ไม่มีทุน คนที่ตกงานอยู่ หรือว่าคนที่ขายออนไลน์ไม่เป็น ไม่เป็นไรนะคะ ตรงนี้เราเปิดลงทะเบียนให้ฟรีนะคะ มากไปกว่านั้นเรามี training สอนการขายให้กับทุกคนด้วย ไม่ต้องห่วงนะคะว่าขายไม่เป็น ไม่เคยขาย ไม่เก่ง หรือว่าไม่เป็นเลย หรือว่าไม่ได้เรียนจบอะไรเลย ก็สามารถทำได้ ถ้าตัวคุณเองมีมือถือและมีอินเทอร์เน็ตนะคะ เรามี training ให้ตั้งแต่ basic สู่ advance เลยนะคะสำหรับใครที่จริงจังตั้งใจและเปิดโอกาสให้กับตัวเองเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และพร้อมเรียนรู้นะคะ ที่นี่เปิดโอกาสให้กับทุกคนนะคะ บอกเลยว่าไม่ต้องเปิดบิลนะคะ ลงทะเบียนได้ฟรีนะคะ จิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะ เริ่มพูดผิดพูดถูกแล้ว เอาเป็นว่าบอกเลยว่าณตอนนี้เป็นวิกฤตเนาะก็เข้าใจทุกคนนะคะว่าด้วยสถานการณ์ต่างๆ อาจจะโดนลดเงินเดือน หรือว่าโดนปลดออกจากงานนะคะ แนะนำเลยนะคะ กดแชร์คลิปนี้นะคะ และจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ อย่าลืมแอดมาที่ Line OA @Yingmay Strong นะคะ มีแอดข้างหน้าด้วยนะคะ ยังไงไว้เจอกันนะคะ